สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การประชุมวิชาการประมง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในสาขาอาหารสัตว์น้ำ เพื่อแลกเปลี่ยนและรับฟังข้อคิดเห็นจากทุกท่าน กับดิฉันนางสาวกมลรัตน์ ยงเจริญ นักวิชาการประมงชำนาญการ ปฏิบัติงานที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำชลบุรี สังกัดกองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ ดิฉันทำงานในด้านอาหารสัตว์น้ำ โดยเน้นศึกษาวิจัย ลดการใช้ปลาป่น และหาแหล่งโปรตีนทดแทนที่มีคุณภาพและหาได้มากในประเทศ เพื่อเป็นพื้นฐานของการพัฒนาคุณภาพ รวมถึงประโยชน์ที่มุ่งเน้นต่อสัตว์น้ำเศรษฐกิจ มันไม่ง่ายและท้าทายมากค่ะ การทำอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตที่มีเงื่อนไขของชนิด ช่วงวัย ความต้องการสารอาหารของสัตว์น้ำ ครั้งนี้ได้รับโอกาสให้มาเล่าถึงการใช้อาหารสำเร็จรูปในการอนุบาลลูกกุ้ง โดยให้ความสำคัญของโภชนะในอาหาร ทั้งนี้โภชนะอาหารมีความสำคัญต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ โดยผู้วิจัยเลือกสัตว์น้ำจากการเพาะเลี้ยงที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ได้แก่ กุ้งขาว กุ้งกุลาดำ และกุ้งก้ามกราม ที่มีการผลิตที่สูง การเพาะฟักและการอนุบาล ลูกกุ้งตั้งแต่ระยะนอเพียส ไปจนถึงระยะโพสต์ลาร์วา ในส่วนของอาหารมีชีวิตหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ที่จะใช้อาร์ทีเมีย ที่เป็นที่นิยมในการอนุบาลลูกกุ้งระยะไมซีด และก็จะใช้เพิ่มมากขึ้นในระยะโพสต์ลาร์วา เพราะมีคุณค่าทางโภชนาการสูง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ไข่อาร์ทีเมียมีแนวโน้มราคาสูงขึ้น อีกทั้งเสี่ยงต่อสภาวะการเกิดโรคระบาด ที่เกิดจากการใช้ไข่อาร์ทีเมียที่ติดเชื้อ เกษตรกรจึงได้ปรับเปลี่ยนลองนำอาหารสำเร็จรูปชนิดอื่นๆเข้ามาใช้ เช่น อาหารผงสำเร็จรูป อาหารเกรดสำเร็จรูป อาหารไข่ตุ๋น ที่นำมาใช้เลี้ยงร่วมหรือทดแทนอาร์ทีเมีย ตั้งแต่ลูกกุ้งระยะโพสต์ลาร์วาขึ้นไป ทั้งนี้ก็ยังไม่สามารถทดแทนอาร์ทีเมียได้ทั้งหมดนะคะ เนื่องจากคุณค่าทางโภชนาการไม่ครบ ไม่ครบถ้วน แล้วก็การละลายน้ำของอาหารค่อนข้างง่าย ไม่สามารถเก็บได้นาน อาจจะต้องทำวันต่อวันหรือเก็บแช่เย็นได้ แต่ก็จะได้ไม่นาน ส่งผลให้อัตรารอดตายและการเจริญเติบโตของกุ้งค่อนข้างต่ำ ดังนั้นผู้วิจัยมีความสนใจในการ พัฒนาอาหารไข่ตุ๋นสำเร็จรูปที่มีคุณค่าทางโภชนาการเหมาะสม ลดการสูญเสียจากการละลายน้ำ ร่วมและทดแทนอาร์ทีเมียต่อการเจริญเติบโตและอัตรารอดของลูกกุ้งระยะโพสต์ลาร์วาขึ้นไป เพื่อเป็นข้อมูลของการพัฒนาสูตรอาหารไข่ตุ๋นสำเร็จรูปในลูกกุ้ง ให้เกษตรกรสามารถผลิตใช้เองได้ต่อไปค่ะ ซึ่งขั้นตอนการผลิตอาหารลูกกุ้งที่ใช้ไข่ร่วมกับวัตถุดิบหลักอื่นๆ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการและลดการละลายของสารอาหารในน้ำก่อนที่ลูกกุ้งจะได้กิน ซึ่งจะช่วยเพิ่มอัตรารอดและลดปัญหาการเปลี่ยนถ่ายน้ำได้อีกทางหนึ่งค่ะ โดยผู้วิจัยใช้ความต้องการโภชนะของลูกกุ้งระยะโพสต์ลาร์วาเทียบกับแหล่งอาหารมีชีวิตอย่างอาร์ทีเมีย เป็นแนวทางหลักของการผลิตอาหารไข่ตุ๋นสำเร็จรูป นำมาทดลองเลี้ยงกับลูกกุ้งสามชนิดที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจ เพื่อหาโอกาสและความเป็นไปได้ในการนำมาส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยได้มีทางเลือกหรือใช้ร่วมกับอาหารมีชีวิตต่อไปค่ะ โดยมีการวางแผนการทดลองออกเป็นสี่ชุดการทดลองนะคะ เพื่อรวบรวมข้อมูลรูปแบบของการให้อาหารไข่ตุ๋นสำเร็จรูป ร่วมกับอาร์ทีเมีย ในลูกกุ้งขาว ลูกกุ้งกุลาดำ ระยะโพสต์ลาร์วาห้า ถึงโพสต์ลาร์วาสิบห้า และลูกกุ้งก้ามกราม อายุสิบวัน ถึงระยะลูกกุ้งคว่ำ ชุดการทดลองละห้าซ้ำค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการเตรียมลูกกุ้งทดลองสามชนิด แยกรวบรวมข้อมูลตามหน่วยงานในพื้นที่ร่วมวิจัยดังนี้ค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำชลบุรีเลี้ยงลูกกุ้งขาวระยะโพสต์ลาร์วาห้า ถึงโพสต์ลาร์วาสิบห้า ที่น้ำหนักรวมเริ่มต้น ศูนย์จุดหกศูนย์ กรัม จำนวน หกร้อย ตัว ความหนาแน่น หกสิบ ตัวต่อลิตร ในน้ำ สิบ ลิตรค่ะ ต่อมาศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งสมุทรสาครค่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกกุ้งก้ามกรามระยะโพสต์ลาร์วาห้า ถึงโพสต์ลาร์วาสิบห้า ที่น้ำหนักรวมเริ่มต้น หนึ่งจุดสองศูนย์ กรัม จำนวน เจ็ดร้อย ตัว ความหนาแน่น เจ็ดสิบ ตัวต่อลิตร ในน้ำ สิบ ลิตร และสุดท้ายค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดชลบุรี เลี้ยงลูกกุ้งก้ามกราม เริ่มน้ำหนักเริ่มต้นรวม ศูนย์จุดสองสอง กรัม จำนวน ห้าร้อย ตัว ความหนาแน่นรวม ห้าสิบ ตัวต่อลิตร ในน้ำ สิบ ลิตรค่ะ ที่ความเค็ม สิบห้า พี พี ที ในส่วนของขั้นตอนการเตรียมอาหารทดลองแบ่งเป็นสองชนิดค่ะ ได้แก่อาหารมีชีวิต คืออาร์ทีเมีย ทำการเพาะฟักในการผลิตอาหารไข่ไข่ตุ๋นสำเร็จรูป เริ่มจากการนำวัตถุดิบ ที่เป็นผงมาผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นนำไข่ไก่มาแยกไข่แดงผสมกับน้ำมันต่างๆค่ะ ในส่วนของไข่ขาวเราจะนำมาตีให้ขึ้นฟู หลังจากนั้นจะนำไปรวมกับวัตถุดิบที่เป็นผง เติมน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำเปล่า ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ หลังจากนั้นนำไปนึ่งนาน ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วต่อจากนั้นก็นำวัตถุดิบมาร่อนเพื่อแยกขนาดตามความเหมาะสมค่ะ ซึ่งจะใช้สูตรเดียวกันทั้งสองชุดการทดลองค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการเตรียมอาหารทดลองเมื่อทำเสร็จไปแล้วนะคะ เราก็จะลองเอามาทดสอบกับ การ ดึงดูดการกินของลูกกุ้งนะคะ ดังสไลด์อันนี้นะคะ ซึ่งพบว่าลูกกุ้งมีการเข้าหาอาหารดีค่ะ แล้วก็ยอมรับในการกินอาหารได้ดีในระดับหนึ่งก่อนที่เราจะนำไปทดลองจริงค่ะ โดยหลังจากผลิตอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำทั้งอาร์ทีเมียและอาหารไข่ตุ๋นสำเร็จรูปส่งวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีค่ะ ซึ่งพบว่าองค์ประกอบทางเคมีของอาร์ทีเมียสดนะคะ มีระดับโปรตีนอยู่ที่ หกสิบจุดแปดห้า ไขมัน สิบเอ็ดจุดศูนย์หก และความชื้น เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ ส่วนอาหารไข่ตุ๋นสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบทางเคมีอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ไขมัน สิบห้าจุดเจ็ดสอง และที่ความชื้น เจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยดังสูตรอาหารที่แสดงที่หน้าที่หน้าสไลด์นะคะ มาค่ะ จะเป็นขั้นตอนการดำเนินการทดลองโดยผู้วิจัยและผู้ร่วมวิจัย ได้ดำเนินการทดลองในแนวทางเดียวกันค่ะ ยกเว้นเรื่องของเวลาการให้อาหารลูกกุ้งทะเลกับลูกกุ้งก้ามกรามค่ะ โดยในทุกวันก่อนการให้อาหารมื้อแรกนะคะ จะทำการดูตะกอนดูการเหลือของอาหารก่อนให้เพื่อเป็นการตรวจสอบและเป็นการตรวจสอบการตายของลูกกุ้งเบื้องต้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของเอ่อการดูตะกอนนี่ก็จะน่าจะเป็นการช้อนลูกกุ้งออกนะคะ อันนี้เป็นที่ชมพูนุชค่ะ ที่สมุทรสาครค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของการเก็บข้อมูล เราจะใช้น้ำหนักรวมของลูกกุ้งนะคะ กับน้ำหนักอาหารทดลอง เพื่อดูการเจริญเติบโตและอัตราการรอดตายทั้งสองการทดลองค่ะ ผู้วิจัยใช้ผลข้อมูลจากการทดลองที่หนึ่งนำมาทดสอบกับฟาร์มเกษตรกร เป็นการให้อาหารสำเร็จรูปการค้าสลับกับอาร์ทีเมีย เปรียบเทียบกับการให้อาหารไข่ตุ๋นสำเร็จรูปสลับกับอาร์ทีเมียค่ะ โดยเลี้ยงลูกกุ้งขาวระยะเดียวกันกับการทดลองที่หนึ่งค่ะ ก็คือ post larva ห้า จนถึง post larva สิบห้า ค่ะ ซึ่งเกษตรกรได้ใช้บ่อซีเมนต์ขนาด สามคูณสาม เมตรค่ะ ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร ให้อาหาร ห้า มื้อตามรูปแบบของทางฟาร์มค่ะ โดยอาร์ทีเมียจะเป็นการให้มื้อแรกและมื้อสุดท้ายของวันค่ะ เมื่อสิ้นสุดการทดลองค่ะ ทั้งสามหน่วยงาน พบว่าในชุดการทดลองที่สองค่ะ ลูกกุ้งขาวระยะ post larva ถึง post larva สิบห้า ที่อนุบาลด้วยไข่ตุ๋นสำเร็จรูปทดแทนอาร์ทีเมีย มีการเจริญเติบโตที่ดีที่สุดค่ะ เช่นเดียวกับชุดการทดลองของลูกกุ้งกุลาดำระยะ post larva ห้า ถึง post larva สิบห้า เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของลูกกุ้งก้ามกรามนะคะ ก็เป็นไปในทางเดียวกันค่ะ คือชุดการทดลองที่สองที่เป็นการให้ไข่ตุ๋นสลับกับอาร์ทีเมีย จะมีการเจริญเติบโตที่ดีที่สุดค่ะ ในส่วนของผลทางฟาร์มค่ะ พบว่าชุดการทดลองที่สองมีอัตรารอดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีขนาดตัวที่เล็กกว่าชุดการทดลองที่หนึ่งค่ะ หลังจากสิ้นสุดการทดลองได้รวบรวมข้อมูลเพื่อวิเคราะห์สาเหตุ และปัจจัยของลูกกุ้งที่อนุบาลด้วยอาหารไข่ตุ๋นสำเร็จรูปร่วมกับอาร์ทีเมีย ทำให้ลูกกุ้งทั้งสามชนิดมีการเจริญเติบโตที่ใกล้เคียงกันกับลูกกุ้งที่เลี้ยงด้วยอาร์ทีเมียอย่างเดียวค่ะ ทั้งนี้น่าจะมีผลมาจากความสัมพันธ์กับตัวลูกกุ้งที่อยู่ในระยะช่วงปรับตัวในการย่อยอาหาร ในส่วนของอาหารไข่ตุ๋นสำเร็จรูปยังมีกรดไขมันจำเป็นที่น้อยกว่าในอาร์ทีเมีย ฉะนั้นเมื่อนำมาใช้ร่วมกันจึงส่งผลในทางบวกต่อเอนไซม์ทริปซินมากกว่าการให้อาร์ทีเมียเพียงอย่างเดียว ทั้งนี้สรุปการใช้ได้ของอาหารสำเร็จรูปในการอนุบาลลูกกุ้งทั้งสามชนิดในชุดการทดลองที่สอง คืออาหารไข่ตุ๋นสำเร็จรูปสลับมื้อกับอาร์ทีเมียจะคิดได้เป็น หกสิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับผลที่ได้จากการทดสอบของฟาร์มเกษตรกรค่ะ เลือกการอนุบาลด้วยการใช้อาหารสำเร็จรูปร่วมกับอาหารมีชีวิต สุดท้ายค่ะ จากงานวิจัยนี้ผู้วิจัยได้เพิ่มโอกาสของตัวเองในการทำงานด้านการอนุบาลและการเลี้ยงสัตว์น้ำที่เป็นงานที่ท้าทาย และคิดว่าตัวยังต้องพัฒนาทักษะทางด้านนี้อีกมาก ควบคู่ไปกับทักษะของการคิดสูตรอาหาร การผลิตอาหารให้ตอบโจทย์ต่อการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและสวัสดีค่ะ